ผม มีเพลงหนึ่งนะครับมาฝาก เป็นเพลงประกอบละคร เรื่องหนึ่ง ชื่อเรื่องว่าบุหงาหน้าฝน ผมเชื่อว่าการที่เราหลายๆคนได้มารู้จักกันในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นผมกับลิศได้มาเจอกันหรือว่าทุกๆคนได้มาเจอกันในวันนี้เนี่ย ผมคิดว่า มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตเหมือนกันนะ และผมคิดว่า บางครั้งเนี่ยคู่รักที่ได้มานั่งดู มาด้วยกันเนี่ยเรื่องบางเรื่องการที่เราได้รู้จักกันเนี่ย มันก็ถูกกำหนดไว้แล้ว เพลงต่อไปนะ ชื่อเพลงว่ามันถูกกำหนดไว้แล้วถ้าใครร้องได้ ช่วยผมร้องตามด้วยเด้อ ที่ที่เคย นึกฝันได้ความเป็นมา และวันนั้นที่เราได้มาเจอกัน ไม่เกี่ยวพันกันตรงไหน จะไม่เคยมีใจไม่เคยผูกพันแต่สุดท้ายวันนี้ก็มีจริง อาจเป็นใคร คนไหนได้กันมา แค่จะตายสุดท้ายก็ได้รักกัน แต่เมื่อบังเอิญเราเชื่อไหม ที่อะไรโดนใจให้เราผูกกันให้เธอกับฉันเข้าใจกันอย่างนี้ร้องว่า ให้เธอกับฉันได้รักกันอย่างนี้ มันถูก ทุกอย่างลงตัวอย่างนี้ อย่าหาเหตุผลอะไรเรื่องนี้มันถูกกำหนดไว้แล้ว ตั้งแต่วัน ที่ฉันนั้นได้พบเธอ เพิ่งได้เจอ แต่เหมือนคุ้นเคยมานาน ยิ่งนานวันยิ่งมั่นใจ ว่าเธอเองคือใครที่ใจต้องการคนที่ฟ้าสั่งมาให้เจอเพราะว่ามันถูก มันถูกกำหนดไว้แล้วทุกอย่างลงตัวอย่างดี อย่าหาเหตุผลอะไรเรื่องนี้ มันถูกกำหนดไว้แล้ว คนโสดขอเสียงหน่อยเร็ว มันถูกกำหนดไว้แล้ว ให้เธอกับฉันได้รักกันอย่างนี้ มันถูกกำหนดไว้แล้วทุกอย่างลงตัวอย่างดี อย่าหาเหตุผลอะไรเรื่องนี้ มันถูกกำหนดไว้แล้ว